สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันรีวิว วิธีการจองห้องพักโดยใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนขยายค่ะ ที่เขาเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์ ก็สามารถจองกันได้แล้วนะคะ และที่สำคัญก็เรียกว่ายอดจองกันล้นหลามมากๆในแต่ละวันค่ะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็อย่าลืมใช้สิทธิ์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการจองกันเลยค่ะ
สำหรับในการจองห้องพักมีเพียงแค่ สาม ขั้นตอนสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะให้เราเลือกห้องพักที่เราต้องการที่เราชอบนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองทำการจองค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือจ่ายเงิน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรีวิวการจองห้องพักของฝ้ายนะคะ เดี๋ยวฝ้ายขอแนะนำก่อนนิดนึงก็แล้วกันค่ะว่า ถ้าใครสนใจที่อยากจะสมัครเป็น member หรือว่าเป็นสมาชิกกับช่อง Natcha Channel แล้วเราก็ตอนนี้สามารถสมัครได้เลยค่ะ มีทั้งหมด สาม ระดับหรือว่า สาม เลเวลด้วยกันนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าระดับแรกหรือว่าเลเวลหนึ่งก็คือแฟนคลับค่ะ เรียกว่าแฟนคลับนะคะ ค่าบริการรายเดือนเดือนละ ห้าสิบ บาทค่ะ สิ่งที่จะได้รับก็คือการตอบกลับความคิดเห็นก่อนผู้อื่น ป้ายข้างชื่อในการแสดงความคิดเห็นและ live chat ค่ะ ส่วนเลเวลที่สอง หรือว่าระดับสอง ก็คือแฟนตัวยงนะคะ จะมีค่าบริการรายเดือนเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนถามว่าจะได้อะไรบ้างสำหรับแฟนตัวยงก็จะได้แชทสด ได้กล่าวถึงสมาชิกและอัปเดตรูปภาพและสถานะด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายแฟนพันธุ์แท้ค่ะ เลเวลที่สาม แฟนพันธุ์แท้ ค่าบริการรายเดือนเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สิทธิพิเศษที่จะได้รับก็คือ สตรีมแบบสด วิดีโอสุดพิเศษ มีสิทธิ์ลุ้นรับของที่ระลึกจากทางช่องด้วยนะคะ และการเชื่อมต่อบนโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะ นี่คือสิทธิพิเศษที่สมาชิกทั้งหมด สาม เลเวลจะได้รับนั่นเองค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าสะดวกสมัครเลเวลไหนนะคะ จะเป็นแฟนคลับ แฟนตัวยง หรือว่าแฟนพันธุ์แท้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ รีบสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ มาดูรีวิวการจองห้องพักของฝ้ายกันนะคะ ซึ่งเฟสสี่ส่วนขยาย ฝ้ายก็มีโอกาสได้ plan ที่จะใช้สิทธิ์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยได้ใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าเฟสนี้เป็นเฟสที่สี่ส่วนขยาย ฝ้ายก็เกรงว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเฟสที่ห้าตามมา เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ค่ะ ก็ต้องรีบใช้สิทธิ์ก่อนกันแล้วกันนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์ที่เขาเพิ่มเติมให้ในเฟสสี่ส่วนขยายก็ค่อนข้างจะไปเร็วมากๆเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะที่ฝ้ายเช็คในวันที่ทำคลิปเนี่ยสิทธิ์ห้องพักคงเหลืออยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าสิทธิ์เท่านั้นเองนะคะ ค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆจาก หนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จองก็ต้องรีบจองเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งฝ้ายเองได้เลือกเป็นที่ Verona at Tublan Boutique Hotel and Resort ค่ะ หรือว่า Verona at Tublan ที่ปราจีนบุรีนั่นเองค่ะ ก็เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ เมื่อเราเลือกแล้วเราก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมไปนิดนึงค่ะว่ารายละเอียดของที่นี่เขามีเงื่อนไขยังไงบ้างนะคะ สำหรับที่ Verona at Tublan นะคะเขาก็รวมห้องพักทุกแบบไว้ให้เราเลือกแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งเป็นห้องพักที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ แต่ละแบบก็จะมีวิวที่สวยงามแตกต่างกันไปค่ะ แล้วก็มี option ที่แตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงราคาที่แตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็เลือกดูห้องค่ะว่าเขามีห้องกี่แบบนะคะ ให้เราได้เลือกบ้าง ซึ่งฝ้ายก็ได้เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะ เลือกเป็นห้องดีลักซ์วิวทะเลสาบการ์ดาค่ะ สำหรับ rate ราคาของห้องพักที่นี่ก็จะแบ่งออกเป็นสอง rate ด้วยกันนะคะ นี่คือราคาหลังหักส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็รัฐช่วยจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ จากราคาเต็มของห้องพักนะคะ ถ้าหากว่าเป็นวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ ที่นี่ก็จะมี rate ราคาอยู่ที่ห้องละคืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็ม สามพัน บาทนะคะ ส่วนวันเสาร์วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าวันหยุดยาวแบบต่อเนื่อง ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท นี่คือหักส่วนลดแล้วเรียบร้อยนะ จากปกติราคาเต็มอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรทราคาใดก็รวมอาหารเช้า ชมทุ่งดอกไม้ และสามารถใช้สระว่ายน้ำได้ฟรีด้วยนะคะ เหตุผลที่ฝ้ายเลือกห้องที่เป็นวิวทะเลสาบการ์ดา เพราะว่าทะเลสาบการ์ดาเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศอิตาลีนะคะ อยู่ระหว่างเมืองเวโรนาแล้วก็เมืองเบรซา บริเวณเชิงเทือกเขาแอลป์ที่มีพื้นที่ถึง สามร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอิตาลีด้วยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเลือกห้องพักที่เป็นวิวทะเลสาบการ์ดานั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความสวยงามแบบนี้สำหรับทะเลสาบการ์ดาที่อยู่ประเทศอิตาลีแบบจริงๆนะคะ แต่ว่าที่เวโรนาแอททับลานเขาก็จำลองมาไว้ให้เราได้กลิ่นอายของความเป็นอิตาลีอย่างแท้จริงอยู่พอสมควรทีเดียวค่ะ เมื่อเราเลือกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะ inbox เข้าไปที่เพจของที่พักได้เลยค่ะ ฝ้ายก็ inbox เข้าไปแล้วก็แจ้งวันที่เราจะเข้าพัก แจ้งห้องที่เราเลือกนะคะ ว่าเราเลือกห้องแบบไหน เมื่อเราแจ้งความประสงค์ของเราไปแล้วว่าเราต้องการจองห้องพักนะคะ ไม่นานเกินรอเขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ ว่าโปรดตรวจสอบข้อมูลการจองห้องพักของท่านผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนี่เลย ตามนี้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกห้องพักแล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าเราต้องการจองห้องแบบไหนประเภทไหนไปแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ แล้วก็คลิกไปที่สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ระบบก็จะพาเรามาที่หน้านี้ค่ะ เป็นหน้าที่เราจะต้องตรวจสอบรายการชำระเงินนะคะ ดูรายละเอียดค่ะที่เขาแจ้งเอาไว้ด้านบนว่าสิทธิ์รับเงินสนับสนุนค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามพัน บาทต่อสิทธิ์ และไม่เกิน สิบ สิทธิ์ต่อคน สิทธิ์ที่ใช้ไปเพียงแค่ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อบริษัทที่เราต้องจ่ายเงินให้เขานั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้คือ Booking Number ของเรานะคะที่เราจอง ตรวจสอบรายการชำระเงินของเราค่ะ แล้วก็ดูด้านล่างนี้ก่อนนิดนึงนะคะว่า กรุณาชำระเงินภายในวันที่เท่าไหร่ เวลาไหนเขาจะแจ้งไว้ชัดเจนเลยค่ะ ก็คือจะต้องชำระเงินภายในวันที่เราได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งมานั่นเองค่ะ เราก็คลิกที่ตรวจสอบรายการชำระเงินในพื้นที่สีฟ้านี้ได้เลยนะคะ หน้านี้เขาก็จะให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีรายละเอียดบอกเอาไว้ด้วยค่ะ เงื่อนไขที่เขาแจ้งไว้ต้องอ่านให้ครบถ้วนนะคะ ตัวสีส้มๆแบบนี้นะ เขาบอกว่าหากระบบดำเนินการชำระเงินสำเร็จจะไม่สามารถยกเลิกการจองได้ แปลว่าอะไร ก็แปลว่าการจองห้องพักทุกแบบจะไม่สามารถยกเลิกการจองได้ แต่ว่าจะสามารถเลื่อนวันได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะบอกรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพราะแต่ละที่อาจจะมีเงื่อนไขแจ้งเอาไว้ชัดเจนแตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ เวโรน่า แอท ทับลาน เขาก็จะแจ้งรายละเอียดเอาไว้ว่าเขาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี วันที่เข้าพักค่ะ วันเช็คอินเช็คเอาท์ จำนวนห้อง จำนวนสิทธิ์ที่ใช้ในการจอง มูลค่าห้องพักรวม สามพันห้าร้อย บาท ส่วนลดที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลดไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซึ่งเราจะต้องจ่ายเองทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ เราก็คลิกถัดไปในพื้นที่สีฟ้าด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราตรวจสอบนิดนึง เรามียอดคงเหลือใน GWallet ของเราเพียงพอที่จะสามารถตัดจ่ายได้อยู่แล้วค่ะ เขาทวนให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามูลค่าห้องพักรวม สามพันห้าร้อย บาท ส่วนลดที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ก็จะต้องจ่ายยอดสุทธิอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ เมื่อทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วกดยืนยันการชำระเงินไปเลยค่ะ ในพื้นที่สีฟ้าด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นให้เราใส่รหัสพินหกหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วทำรายการสำเร็จแล้วนะคะ เราจ่ายสำเร็จแล้วเรียบร้อย ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนของการจ่ายเงินค่าห้องพักแล้วค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้านี้ให้ทุกคนสังเกตกันสักนิดนึงค่ะ กันเหนียวเอาไว้นะคะ เผื่อว่าใครที่เครื่องไม่ได้บันทึกอัตโนมัติไว้ เราก็ใช้วิธีการแชร์ไปเลยค่ะ สามารถแชร์สลิปนี้ไปไว้ที่ ไลน์ ส่วนตัวของเราก่อนก็ได้ หรือว่าจะแชร์ไปที่ Messenger ก็ได้ หรือว่าแชร์ไปที่ โซเชียลใดๆก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แชร์ไปที่ Google Drive ก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ เก็บเอาไว้กันเหนียวค่ะ เพราะปกติเครื่องเขาก็จะบันทึกสลิปให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าของใครที่อาจจะไม่ได้บันทึกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กันเหนียวเอาไว้ก่อน ด้วยการแชร์ไปเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะเราจะต้องส่งสลิปนี้ให้กับทางที่พักด้วยนะคะ เมื่อเราได้สลิปแบบนี้แล้วเราก็สามารถส่งสลิปตัวนี้ให้กับทางที่พักที่เราจอง inbox ไปทางเพจเมื่อสักครู่นี้ เราก็ inbox แจ้งเขาไปได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งให้เรานั้นส่งรูปถ่ายบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ เมื่อจบขั้นตอนตรงนี้แล้วเรียบร้อยก็ รอรับอีเมลยืนยันห้องพักอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เมื่อไม่นานเกินรอนะคะ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตามเงื่อนไขของเขาแล้ว เขาก็จะมีอีเมลแจ้งมา เป็นการ confirm การจองของเรานั่นเองค่ะ ส่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูค่ะว่าเขาแจ้งรายละเอียดอะไรบ้าง เป็นอีเมล confirm ห้องพักที่เราจองเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราจะติดตั้งเป็นปฏิทินไว้กันลืมก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ฝ้ายใช้วิธีการติดตั้งไว้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาแจ้งรายละเอียดอะไรมาบ้างนะคะ เขาก็จะแจ้งเรื่องของวันเวลาที่เราจอง วันเวลาที่เราจะต้องเข้าพักค่ะจำนวนห้องนะคะ ห้องประเภทไหน แล้วก็รวมอาหารเช้าด้วยหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ เป็นรายละเอียดของการเข้าพักทั่วๆไปค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการเข้าพักแบบทั่วๆไปนะคะ ซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าการชำระนี้ชำระผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองค่ะ และเขาก็จะมีเงื่อนไขแจ้งเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมสไลด์ลงไปดูด้านล่างของอีเมลด้วยนะคะ เขาจะมีหมายเหตุเอาไว้ว่าเช็คอินเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละที่พักนะคะ ไม่เหมือนกันนะ บางที่พักอาจจะสามารถเช็คอินได้ตอนเที่ยงก็แล้วแต่นะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่ปกติแล้วก็จะประมาณบ่ายสองโมงนั่นแหละค่ะ พร้อมกับแสดงใบยืนยัน การสำรองห้องพักและบัตรประชาชนในเวลาเช็คอินนะคะ อย่าลืมนะ ส่วนเวลาเช็คเอาท์ก็ต้องเช็คเอาท์ก่อนเวลาเที่ยงวันนั่นเองค่ะ ส่วนในกรณีที่ผู้สำรองห้องพักไม่เข้าพักตามวันเวลาที่ได้ทำการจองไป ทางที่พักหรือว่าเดอะโรเวน่าทับลานนั้นเขาก็สงวนสิทธิ์ในการที่จะยกเลิกการจองและคืนเงินค่าสำรองที่พัก คือไม่คืนเงินแล้วก็ยกเลิกการจองไปนั่นเองค่ะ ง่ายๆ ซึ่งการจองนี้เขารวมอาหารเช้าให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ และนี่คือสำคัญมากเขาทำตัวแดงไว้เลยค่ะ ทำตัวแดงตัวใหญ่เป้งมากๆขนาดนี้ บอกว่านำโทรศัพท์เครื่องที่ลงทะเบียนแอปเป๋าตังของผู้ใช้สิทธิ์ และผู้ใช้สิทธิ์ต้องมาสแกนเช็คอินในระบบที่โรงแรม หากลืมนำมาจะไม่สามารถใช้สิทธิ์และไม่สามารถแก้ไขใดๆได้ทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจงตระหนักไว้ว่าใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องไหนจองก็ต้องนำเครื่องนั้นไปด้วยนะคะ และเมื่อถึงกำหนดวันที่เราจองเอาไว้เราจะเข้าพักเราก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เข้ามาที่หน้าสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันของเรานะคะ เขาจะแจ้งรายละเอียดเอาไว้แล้วล่ะค่ะว่าเช็คอินเพื่อรับคูปองอาหารและคูปองท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เมื่อถึงวันที่เราจองไว้เราก็ค่อยไปเช็คอินเข้าที่พักกันนะคะ
ไว้ฝ้ายไปพักห้องพักที่จองไว้ แล้วฝ้ายจะทำคลิปวิดีโอมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ จะได้เห็นบรรยากาศของห้องพัก บรรยากาศวิวทะเลสาบการ์ดาว่าจะงดงามขนาดไหน เอาไว้ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ